งานนี้มาละมหกรรมทางการเงินค่ะ
แอปนี้ให้ในสิ่งที่มันใหม่ให้มากกว่าตัว core offering ของแอปนั้นเนี่ย อันนี้ก็เรียกได้ว่ามันเริ่มเป็นซูเปอร์แอปแหละ ซึ่งไม่ได้แปลว่ามันต้องเป็นแอปใหญ่ มันอาจจะเป็นแอปที่มีผู้ใช้งานหมื่นคนแสนคนแค่นั้นก็ได้นะ อันนั้นก็เรียกว่าซูเปอร์แอปแล้ว แล้ว มีใครไหมที่คุณเคยเห็นเขาเรียกแอปแอปหนึ่งว่าเป็นซูเปอร์แอปทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นซูเปอร์แอปเลยอะไรแบบเนี้ย ที่คนอาจจะเข้าใจผิดไป คิดว่าไม่เคยเจอนะ แอปหลาย ๆ แอป ที่ เราเจอเขาพยายามไม่เรียกตัวเองว่าซูเปอร์แอปทั้งที่เขาเป็นซูเปอร์แอปด้วยซ้ำเกมอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ได้มาก ๆ เลยกับลูกค้า แล้วก็เกมเองก็เป็นตลาดที่ใหญ่มาก ๆ รอบโลก ฉันเชื่อว่ามันจะเพิ่มขึ้นได้แบบ2เท่าเลยแหละ
แต่ว่าถ้าหากว่ามีโอกาสใหญ่โอกาสดีตรงนี้เราสามารถที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้ได้ไหม เราสามารถที่จะทำให้เงินก้อนใหญ่เนี่ยสามารถเข้าถึงคนที่เป็นธุรกิจเล็ก ๆ ที่มีอยู่จำนวนมากมาย